มากสุวรรณ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับ คุณวิสุทธิ์ธรรมเพชรนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง และประธานสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคใต้นะครับ ก็วันนี้ได้มาร่วมแถลงข่าวครับ ระหว่างสมาคมอบจไทยแล้วก็ อบจจังหวัดสงขลานะครับ ที่เราจะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมใหญ่ของสมาคมอบจแห่งประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ก็ประเด็นสำคัญนะครับที่เราจะพูดคุยคือ ในการเรื่องการแก้ปัญหาของปากท้องพี่น้องประชาชนนะครับ ของแต่ละภาคของแต่ละสมาพันธ์นะครับ ที่เราจะมาพูดคุยรวมกัน เป็นการประชุมใหญ่นะครับ จริงๆแล้วก็ตามที่ท่านนายกอบจท่านไพเจน ธรรมสุวรรณเนี่ยอบจสงขลาก็พูดแล้วว่า วันนี้เนี่ย จริงๆการประชุมใหญ่ของสมาคมแต่ละปีเนี่ยเราจะจัดประชุมในช่วงเดือนพฤศจิกาหรือธันวาของทุกๆปี ครับแต่ปีนี้เราทางสมาคมอบจของไทยเราได้เลื่อนมา เป็นเดือนกรกฎาคม เพราะเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ พวกเราทุกคนเนี่ยหมดวาระ นะครับ ในการเป็นนายกอบจนะครับ ทุกคน ก็เลยจัดประชุมใหญ่ก็ได้เลือกเอาจังหวัดสงขลานะครับ ที่นี่นะครับเป็นการประชุมใหญ่ ของสมาคมนะครับ ก็ตามที่พูดแล้วนั้นว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ในการแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับ ในการเราใช้การกระจายอำนาจนะครับ ที่ลงสู่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องถิ่น นะครับ วันนี้เองนะครับ เราก็พูดว่า วันนี้เราก็ต้องมาพูดถึงการที่รัฐบาลนะครับ ได้ พูดถึงการกระจายอำนาจ ลงสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ว่าเราต้องการวันนี้เนี่ยตามอำนาจหน้าที่ ของแต่ละอบจ ครับทุกจังหวัดเนี่ยเราได้ดำเนินการอยู่แล้วนั้น แต่เนื่องจากงบประมาณนะครับ บางจังหวัดไม่เพียงพอครับจังหวัดเล็กๆนะครับ แต่การงบประมาณจัดสรรมา น้อยนะครับ แต่ว่าปัญหาและความต้องการของประชาชนเนี่ยมากมายหลายเรื่องหลายด้านนะครับ เราต้องทำตามอำนาจหน้าที่ ครับที่เรา ได้กระจายอำนาจมานะครับ ก็ต้องมาพูดคุยปัญหาและความต้องการของประชาชน ของแต่ละภาคว่าวันนี้ นะครับ เรา แต่ละภาคเขามีปัญหาเรื่องอะไรแต่ละจังหวัดมีปัญหาเรื่องอะไรกันนะครับ ก็ต้องมาพูดคุยตรงจุดเด่นนี้ครับ
ความพร้อมในเรื่องสถานที่ที่ใช้ในการจัดประชุมนะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติของเรานี้เราก็มีความพร้อมอยู่แล้วพร้อมเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็โรงแรมต่างๆนะครับทางผู้เข้าร่วมประชุมทั้งเจ็ดสิบห้าจังหวัดก็ได้จองมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามอบให้เจ้าหน้าที่อบจเนี่ยเจ็ดสิบห้าคนเจ็ดสิบห้าจังหวัดไปประสานกับ ประสานกับทางจังหวัดต่างๆ นะครับอันนี้ก็ทำให้งานตรงนี้ ขาดสีสันไปนิดหนึ่งเดี๋ยวเราเราเลื่อนไม่ได้นะเลื่อนไม่ได้เพราะเราแจ้งให้ทุกจังหวัดเนี่ยสมาชิกสภาและข้าราชการก็อีกสี่ทีมสี่ภาคก็มาพบกันนะครับตรงนี้ก็ไปเราจะใช้สนามแข่งที่สนามกีฬาตินสุรานนท์นะครับก็วัน กิจกรรมพิเศษขึ้นมากิจกรรมหนึ่งคือการปล่อยปลาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแก่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่ง
ครับและผู้แทนท้องถิ่นจังหวัดสงขลา ท่านประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาพี่น้องสื่อมวลชนนะครับและก็ ท่าน ประธานสภาท่านสมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ
ใต้นะครับจังหวัดหนึ่งนะครับ ซึ่ง การเดินทางนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ มีการเดินทางนะฮะทางหลายหลายทาง
นะครับ ท่านกิติคุณประสาทเขตการนะครับ ผู้อำนวยการกฎหมายระเบียบและเรื่องร้องทุกข์แทนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับ แล้วก็คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศนะครับ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมทรงพลจังศรีวัฒนธำรงนะครับ ประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาครับ ก่อนอื่นก็จะบอกว่าการจัดงานที่จังหวัดสงขลาของเราเนี่ยมีผลต่อเศรษฐกิจหรือการค้าการลงทุนอย่างไร นี่คือผมอยากจะเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าสงขลาเราเป็นอย่างที่ท่านนายกอบจได้กล่าว